ผมสร้าง
ต้องต้องเราต้องใส่ไอ้นี่ปะใส่อาวุธปะ
กูว่าเราต้องไม่ตายเว้ยถ้าเราตายแม่งกว่าจะได้ชุบอะสังเกตปะ
โอเค
เพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกัน ไม่รู้อะ
เขาชุบเว้ยถ้าตายอ่ะ
แต่กว่าจะชุบไง
ไม่นาน
อ่าแล้วแต่มึงนะ
เฮ้ยแต่เราก็อย่าตายเราขับเบาๆก็พอ
เขียนเขียนเลข ไอ ดี เลยนะ
จริงจริง
ให้ให้กูเอาเอาของใส่ช่องไหม
มันมันตีได้เหรอ
อะ
ตีได้เหรอ
ที่ไม่รู้
ไม่ได้กดแล้วไม่ขึ้น
ก็ไม่เห็นนะ
หนูขอถามได้ไหมครับว่าถ้าตุยเราต้องทำยังไงครับ
ตัวสามารถอ่าพิมพ์ในห้องใน ดี ซี เมืองได้เลยครับ เดี๋ยวจะมี
นิวเจน
งานชุบให้ฮะ
ไง ใช่เลยคุณแม่
ขอบคุณครับ
มันมีพวกเพื่อนเพื่อนบู
อ่าเสกจักรยานให้ใหม่แล้วก็ขี่ต่อได้เลย
อ๋อโอเคครับ
จักรยานตกปลาใช่ค่ะ
เป็นจักรยานประเภทไหนเหรอครับ
โอเค
ถ้าตอบบีเอ็กนี่ลั่นเลยนะ
ครับ
เอออันนี้ก็น่าจะเหมือน
โอเค
โอ้โห
เด้อ
เฮ้ยรถเมล์ที่ไหนครับเนี่ย
สายแปดพี่
โอ้
เดือดดูได้ดาม
จบกิจกรรมผมยืมรถเมล์จกปูนได้ไหมครับ
ภาพลวงตาหน่อยฮะโทษทีนะ
ภาพลวงหลอกตา
มันนอนมั้ง
อุ้ย
อุ้ยดินแล้ว
อันอันนี้เขาเรียกว่าเหินหรือเปล่าครับ
หลุดแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ่งกว่าเหินอีกฮะเนี่ย
โอ้ยแล้วผมลอย
โอเคฮะอธิบายสถานที่กันก่อนนะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
นี่จะเป็นจุดสตาร์ทนะครับผมนี่จุดสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้กันทั้งหมด ยี่สิบ คันนะระยะทางนะครับนี่ก็จะเป็นเส้นทาง
พร้อมกันหรือเปล่าจักรยาน
ปล่อยพร้อมกันเลยฮะเดี๋ยวก็จะเป็นเส้นทางนะครับที่เราจะต้องขับไปนะซึ่งเราสามารถขับแหวกกว่านี้ก็ได้นะอยู่ที่นักกีฬาเนี่ยว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายยังไงนะ
จะใช้ทางอันตรายก็ได้แต่ถ้าไม่รอดก็
ใช่ฮะไม่รอดก็เสียเวลาไปนะ
จุดสตาร์ท
ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางที่ตัดขึ้นไปยังหมู่บ้านนะฮะเรียกว่าหมู่บ้านชีเปลือยใช่ไหมฮะที่เกิดเข้าใจกันทุกคน
ใช่ครับ
โอเคฮะนี่เป็นหมู่บ้านชีเปลือยนะฮะก็คือนะครับทุกคนจะต้องถ้าเกิดใครที่ขับจักรยานแล้วผ่านประตูนี้ไปก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งนะ
อืมเข้าใจแล้ว
อ่าแต่ละทีมก็จะมีสองคนใช่ไหมครับสองคนก็คือนับแค่คนเดียวนะว่าใครเข้าลำดับที่เท่าไหร่
โอเคครับ
ลำดับที่หนึ่งจะได้ห้าคะแนนที่สองสี่ที่สามเท่าไหร่วะที่สามได้สาม
นั่น
ที่สี่ได้สองที่ห้าได้หนึ่งแล้วถ้าเกิดที่หกที่เจ็ดที่แปดก็คือได้ศูนย์ก็คือเราตัดนะฮะก็เป็นศูนย์เลย
อ่าฮะ
โอเคครับ
ถ้าให้เข้าใจตรงกันก็คือคะแนนจะมีห้าลำดับถูกต้องไหมครับทุกคน
ครับ
ครับ
โอเคครับ
จ้า
แล้วอังเปาอังเปา
อังเปาจะได้ตอนสุดท้ายฮะก็คือเราต้องเอาคะแนนทั้งห้ากิจกรรมมารวมกันว่าใครได้ลำดับที่เท่าไหร่สี
ไอ้ที่ถามหาอังเปา
แปลก
พอเข้าใจปะพอพอ get แล้วใช่ปะ
โอเค
อย่างเช่น กิจกรรมนี้เราได้ศูนย์แต่อีกกิจกรรมเพื่อนเราได้ได้ห้าอะไรเงี้ยก็อะไรประมาณนั้นฮะ
ทำลายผู้เข้าร่วมได้ไหมฮะ
ไอตอนลงมานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ย
ชนอะไรเงี้ยครับ
ชนชนได้ครับไม่มีปัญหาเรื่องชนแต่ก็นะก็ระวังตกเองแล้วกันนะ
ฆ่าได้ไหมอะ
ดุดุนดอดวงดูได้
เขาเรียกว่ากรรมตามสนองโอ้โอ้
อยู่นะดีอยู่แต่ว่า
เอาไม้ตี
มีอะไรบ้าง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดีได้ดีเด่นไดดอ
อ๋อ
โอ้โอ้โอเค
อุ้ยถึงแล้ว
พี่โกโมอย่าปล่อยหนูนะ
แล้วผมถึงแล้ว
โอเค
แผน A บ๊อบบี้แผน A
เรา
แผน A บวกได้เปล่า
ก็ดีกับหมอ
ได้ได้ได้
ผมเอามา
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเราตัด
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปส่งกรรมการได้ดีได้ดีกับหมอมานี่หรอ
โอ้ไอ้เหี้ยลั่นหูไปหมดเลยเลยนะ
ฮัลโหลใครวะเนี่ยสองคนเนี่ยไม่เห็นหน้าเลย
สวัสดีครับอยู่นู่น
ชื่อกาฟิลครับ
ฟิวเหรอกับใครอะอเล็กเหรอ
พี่เขาก็ต้องไปตรงไหนนะ ผมลืมแล้วอ่ะ
ใครเรียกผม
สองห้า
แปดสองห้า
น้องไก่ไปไหนวันนี้ไหมแปดสองห้าไง
เห็น เห็น
เห็นปะ
เห็นแล้วครับ
พี่เรามาเรามาคุยหลักการก่อน
คุยกับใครอ่ะเล็กคุยกับใครต้องคุยกับฟีบี้หรือเปล่า
ว่าไง
เราจะไปทางปกติสองคน หรือเราจะไปทางปกติคนหนึ่งแล้วไปทางแบบทางเสี่ยงตายคนหนึ่ง
ไม่มันก็ต้องไล่เขาไป
ไม่มันไปทางเสี่ยงตายได้ไง
ก็ไปได้ไง เราไปด้วยกันเลย
แต่เราไม่รู้ว่าอะไรมันเร็วกว่า ใช่ปะล่ะ
ทางธรรมดาไวสุดแล้วมั้ง
ตามรายชื่อหน่อย
อ่ะงั้นมึงไปทางธรรมดาอยากไปทางปกติทางทางเสี่ยง
ไม่เดี๋ยวดูว่าทางไหนมันตัดลงได้เราก็ไป
ทำนิดเดียวก็ได้ หรือว่า
เข้าแถวพี่ตรงนี้พี่เอพีมึงช่วยฟัง
ต้องเป็นคนบอกอ่ะเพราะพี่ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเช็คตามสีก่อนนะฮะ ไหนสีครีม สีครีมยกมือหน่อยครับ
สีครีมอยู่นี่ครับ
โอเค สีดำครับ
สีดำ
ยังสีดำ
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
โอเค สีดำมาแล้ว สีฟ้าฮะ
เราเอา
ครับ สีม่วง
ลงแม่งให้หมด
ครับ
เขียวมรกต สีเทา
อยู่นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
โอเค สีแดงขาว แล้วก็เหลืองดำส้ม
เหลืองน้ำส้ม
แล้วก็ส้มเหลือง
นี่ครับ ส้มเหลืองดำใช่ไหมครับ
ส้มเหลืองดำ
อ่านี่ครับมาครับ
แล้วเหลืองดำส้มอ่ะ
ฮะ
นะ
เนี่ยครับเหลืองดำ
ส้มเหลืองเสือ
สีอะไรวะพี่
อ๋อส้มเหลืองเสือป่ะนี่อันนี้ส้มเหลืองเสือไหม
ใช่ครับ
ส้มเหลืองเสือ
ส้มเหลืองเสือแล้วสีขาวนะฮะ
นี่ครับ
สีขาวอ๋ออันนี้คือมาด้วยเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับมาเชียร์
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปกับผมนะ
สีขาว
จักรยานที่เราจะใช้นะฮะจะเป็นจักรยานคุณยายนะฮะ
โอ้โห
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 ตายแล้ว
พี่เสือเสือบอกซะด้วย
ฝึกมาทำไมอ่ะ บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ
มันโดดได้ไหมพี่
นี่ฮะคันนี้ฮะ
โอ้โห
ซึ่งการโดด
คันนี้เหรอ
นะครับคันนี้
น่าจะโดดไม่ขึ้นนะพี่นะ
อ๋อดูทรงแล้วนะ
คันนี้ฮะคันนี้คันนี้
โอเค
โอเค
อ่ะขึ้นได้เลยครับขึ้นเลย
เอาเลยเอาเลยใครเอาเลย
โดนแย่ง
พี่นะนะถ่ายรูปกัน
ไปละต่อเลย
หัน
อ้าวไปก่อนเลยครับ
ปึ๊บปึ๊บ
จ้าสีขาว
ยูฮูเขาให้ไปเลยเหรอ
ยังยังครับยัง
เอาเหรอ ครับพี่
เดี๋ยวเข้าไปแล้วเหรอไอเอาสีดำเข้าไปแล้วเหรอ
ยังนี่อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน ลงทางไหนน้องตายปะเนี่ยเฮ้ยเจสันเอาไงเฮียตก
ไหนเฮ้ยได้อยู่ได้
เฮียกูเกือบ
ปะ
กูเกือบตายอะเมื่อกี้เฮียตกไปตายแล้วน่ะ
ว่าที่เริ่มมันน้อยไปปะ
ฮะทางลงมันอยู่นี่เพื่อน
ไม่ถ้าเริ่มตรงนี้มันยี่สิบคันมันพอหรอวะเก็ตปะ
ไม่เราก็หาจุดไง
ถ้าเกิดตายก็ไปแจ้งแต่อาจจะได้ชุบช้าหน่อยอะไรอย่างนี้
หาจุดหาจุด
ผมสร้าง
ต้องต้องเราต้องใส่ไอ้นี่ปะใส่อาวุธปะ
กูว่าเราต้องไม่ตายเว้ยถ้าเราตายแม่งกว่าจะได้ชุบอะเก็ตปะเพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกันไม่รู้อะ
เขาชุบเว้ยถ้าตายอะ
แต่กว่าจะชุบไง
ไม่นาน
อ่าแล้วแต่มึงนะ
เฮ้ยแต่เราก็อย่าตายเราขับเบาๆก็พอ
จริงจริง
ให้ให้กูเอาเอาของใส่ช่องไหม
มันมันตีได้เหรอ
อะ
ตีได้เหรอ
พี่ไม่รู้
ไม่ได้กดแล้วไม่ขึ้น
ไปรอข้างล่างดีกว่ามั้งนี่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดลงนะ
ไอ้ใจเย็นๆเขาให้เริ่มแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้พี่เราต้องมาเริ่มตรง
เขาให้เริ่มยังอะครับ
ยังไหมครับเขาให้รอก่อนครับ
แอบลัดนิด
พี่เคยดูเรื่องนี้ป่ะพี่ที่ฉันดี
ๆผมต้องดูทางก่อน
ฮิเมฮิเมฮิเมโอตาคุน้องเหล็กอะพี่
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมเรียกพิตตี้มาแป๊บนึงนะ
แต่หลักๆแล้วเราก็ต้องลงแบบ
อย่าต่อยอย่า
ไปตามเขา
ทางที่เร็วที่สุดคือทาง
อย่าทำแบบนี้นะพี่ชาย
พี่นานาอยู่ไหน
หลักๆเราต้องลงทางธรรมดา
มันไม่แรงไปหรอก
อันนี้ซ้อมหรือเอาจริงแล้วเนี่ย
พี่นานา
รู้สึกว่ามันพุ่งกว่าปกตินะคันนี้
แรงจัง
อันนี้เอาจริงยังครับ
ใจเย็นตา
เอาจริงเลย
เอาจริงเลยเหรอ
มีคันที่มันสูงขนาดนี้
นักกีฬาทุกคนครับ
พี่ทำให้ผมคิดถึงว่า
พร้อมหรือยังฮะ
จักรยานเล่นท่า
พร้อมครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ให้ผมนับหนึ่งถึงล้านแป๊บหนึ่ง
โอ้ยนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
ไปก่อนก็ได้
สี่ห้ายาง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 
ถึงร้านเลยเหรอครับ
ผมไปอยู่ด้านหลังดีกว่า
เป็นล้านเลยเหรอครับ
แน่รู้สึกไม่ปลอดภัย
เขาตื่นเต้น
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดผมหายตัวไปปุ๊บคือว่าเริ่มเลยโอเคไหม
โอเคครับ
เราพุ่งไปเลยครับ
หนึ่ง
โอเค
สอง
ไม่ต้องโหดเฮียเลยละ
พี่นานาหนูกลัวไปก่อนเลยไปก่อนเลย เราแยกกันก็ได้
ยูฮูยูฮูโหเชี่ยอุ้ยไปแล้วหนึ่งทางธรรมดาผมว่าดีสุดแล้วล่ะ จริงปะเฮียรอด เฮ้ย เฮียมีคนแซง แซงผมได้ไง ไม่ได้ ยูฮูเฮ้ยมีคนแซงผมเว้ย แซงผมเหรอ ทางลัดอยู่นี่ไอ้น้อง โอ้ยแล้วผมอยู่ที่หนึ่งเชี่ย แล้วผมอยู่ที่หนึ่ง ที่หนึ่งหรือเปล่า เฮียมีคนแซง
สีเขียวครับ
ยูฮู ผมได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ผม
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือน
อ่ะเข้าแถวหน่อยเข้าแถวหน่อยต่อนี้นะต่อคนนี้เลยต่อคนนี้เลย
ต่อผมเลยครับ
เท่าไหนคนไหนครับ
อ่าเสือเสือเสือมาต่อตรงนี้ฮะแล้วก็สีเทาสีเทาบ๊อบบี้ต่อนี่เลย
ครับ
ยืนต่อเลยฮะจักรยานจอดแล้วต่อเลยต่อเลย
นี่เหรอครับ
เข้าแถวต่อเลย
ต่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นเป็นเสือก่อนใช่ไหมเสือเสือป่ะครับ
ใช่ใช่เสือก่อนนะแล้วก็บ๊อบบี้
แล้วก็ดำใช่ไหมครับ
อ๋อผมสอง
โอเคต่อเลยนะไปดิ
ผมสามใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดำอยู่ไหนครับ
ดำ
หนูรอด หนูรอด
สุดยอดไปเลย
โดเดดกดาโดน
เราได้ที่เท่าไหร่กันหรอ เราน่าจะไม่ได้หนึ่งในห้า
จิตเดียวจริง
นี่คือต่อแถวที่หนึ่งถึงที่ห้าใช่ไหม
พี่เมฆ
ใช่
อย่าลืมไปต่อแถวด้วยนะสุกี้
อ้าวหนูต้องต่อแถวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นเลยอะ
ดาดิดูทันใช่ไหมดาดิ